สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกายินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะการระหว่างที่รอว่าจิตเพิ่นอันสัมภาษณ์เรื่องอันอ่าไปตามหาญาติพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอันบรรยากาศเนาะอ่าอยู่ตรงไร่ตรงนา เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิ่งอันน้องหลาน้อยเพิ่นอ่าคุจิรอเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมาตายยังนะสบายดี โอ้ยยังก็ดี คุณจิรอ โอ้ได้บ่
มาเบิ่งเพิ่นคุดรอนี่จังหวะนี่แล้ว
ระวังเสียงซับตีนเด้อ
เนาะ
โอ้สบายดีเด้อ
อ๋อ โอ้ใส่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยกลุ่มกลุ่มอยู่
เออพอไปน้อยเนาะ <laughs> คุณจิรอตัวใหญ่แล้วบ่นี่
ยังอยู่เลยบ่เสียนเลย
ใหญ่บ่
แม่เกือบจำอีก้อยเนาะจำนี่ก้อย
อืม มาได้คุณเคยคุดกินบ่
เฮ้ยแล้วบ่เสียนเลย
เออเคยเนาะ
เนาะ โดยโดย เอออันนี้นะซื้อน้องแต่ก็ลืมเลยนี่
<laughs> ใช่
ฮะบอกบ่าวไม่อยู่นี่ฮะ
นิกนิก
โอ
อ่ะสบายดี้เด้อสบายดี
ซื้อน้อง
เอ๊ะซับแล้ว
ซื้อน้องตี
ซับเลย
ครับโหดไล่แท้นี่โอ้ยใส่แตกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้
แล้ว
เออเนาะ
เนาะ
ขุดขุดไว้โพดนะนี่
ยืมยืมยืมเสียมาหนึงอ่ะเนาะ
เฮ้ยหัวตาสีลงมือเองวันนี้พอพี่น้องเนาะ
นี่บ่ต้าเฮ็ดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้
เออ
โอ้บ่ต้ากะ แชมป์เก่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้แซมเก่าว่าตาแต่ก่อนเคยเคยขุดขายว่าตา
แม่นแม่นนี่ปัญ้หาแต่ว่าหาหูบ่เห็นบ่
โอ แต่ก่อนว่าตาเพิ่นก็เคยขุดที่เราขายได้พอพี่น้องเอ้ย
นี่ดิ
เพิ่นว่าเป็นเป็นแซมเนาะหาฮู้ล้นเติบ
แชมป์หาหูเติบเนาะ
โอ้ยเนาะ
คุณแม่ขนูนคุณน้า ตาใหม่ ได้แม่ไปคุณ เออได้อยู่ได้
คุย
ได้อยู่ป่า
แบบอ่าแถวนี้นี่อ่าเพิ่น แบบอ่านอกจากแมงกิโลแล้ว
บรรยากาศอยู่ตรงไร่ตรงนาพอพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นสีครึ้มๆจังไดดอกเนาะนี่
มีแม่ขนูนกี้หน่อไม้
ก็ยังฝนสิตกนี่แหละพอพี่น้องเอ้ย
แมงขนูนแมงกิจีหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
โอ้มีดอกกระเจียวพร้อมจัก
ยังเหรอ
นี่
ฝนตกเนาะมาตาเนาะ
ว้า โอ้ยสงสัยแต่กินไม่ได้เมยเลยมัน
ฝนตกอันว่า ก็เลยบ่เห็น
โอ้
หวยบันไดเนาะ
โอแม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กล้องปีนแล้วค่ะฉันจับไม่เป็น
ภาพเนาะ
มาตาเบิ่งแน่กล้องเจ้าน่ะ
โอ้
<laughs>
ให้ให้น้องเพิ่นจับเนาะ
ไม่เป็นค่ะ
โดยเพิ่นก็จับบ่เป็นเนาะ
ไปเฮ็ดบ่เป็นบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้เด็กขวยนี่ไงตุปุอยู่นี่ป้อนูนตึกคืออยู่ไงพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ไป พูดทำไม
โอ
เออ้
เนาะขวย
คุยเยอะนะตัวน้อย ตัวน้อยบอกเยอะ
ขวยนี่แท้ไงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้เนาะ
อู้คักคักคัก
ปลาให้หัวโจ๊กเจอใส่จับ
ขวยไผนี่ ฮะ
โอ้แหละ
อ้วนแท้นี่
<laughs>
เอ้ยยันวะ
โอ้เนาะ
ไป
โอ้ทางนั้นกันเนาะ
ล่าล่า ห้าบาวไปหยอกผู้สาวเลยเนาะ
เอ้ ว่าตาคือเป็นคนนี้เนาะนี่ว่าตา
เขาได้
ฮะ
เขาได้
อ่าผมมีเมียแล้วว่าตาบริมาลอยแล้วเจ้าเด้อ
โอ้ยเนาะ
ว่าตานี่เห็นผู้ใดงามก็เชี่ยวไปเบิดพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นคนในนี่เนาะว่าตาเนาะ
อ๋อเพิ่นขุดกล้วยจิโร่ไปบ่เนี่ย
โอ้เนาะ
ลึกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พูดมือก่อน
พา พ่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะคือมื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศในจักหน่อยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งกันคุจิรอจินายเนาะ
อ๋อ เสียที่แต่บ่มีเสียมเนาะบ่แซน
โดย
โอ้นี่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 
บ่ตามามามาเถอะน่ะเตรียมเตรียมมานำแล้วบ่ตาเด้อ
นี่โอ้บ่แซน
โอ้หลายเฮ้นี่
โอ้แม่นบ่เลยพี่เด้อพี่เด้อ
โอ
จะให้ดีทาง้นี้
เนาะ
โอ้ หูแม่นบ่เลยบ่แซนเลยปูตะปุยเนาะ
อันนี้คุณว่ายังไงนี่เมื่อไม่ขายบ่เลยว่าเมื่อกี่แรงอันนี้ ฮะ
แรง
เมื่อกี่แรงเนาะ
แรง
โอ้ได้ยักตัวแล้วนี่ บ่ฮู้
ยังบ่ฮู้เนาะว่าได้จักโตเพิ่นว่า
ยังยังบ่ฮู้ เลยเพิ่นกำลังมาเมื่อกี้นี่พอไปเอากันเนาะนี่
โดย เฮ้ยพักนี้
โอ
ได้ห้าโต
้
อยู่ท้องหน้าอยู่ป้าดูผู้
ไม่
นี่หาตัวเนาะ
หลายนี่ยังบ่หลาย
แบบอ่าเมื่อเมื่อเฮ็ดนั่นได้กินเนี่ย
ใส่ขี้โค
ใส่ใส่ใส่ขี้โคโอ้ใส่ขี้คั่วเนาะ
ใส่ขี้คั่ว
โอ้ เมื่ออะไรก็ใส่ขี้แล้วก็คั่วเพิ่นว่า
เออเนาะ
โอ้แบบใส่อันใส่ใบบักขี้หูดพร้อมเนาะ โอ้คักกะลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาใส่กัน
หอมห่วย อันนี้ได้ใส่อ่าแบบ เฮ็ดอันไม่กิโลนี่แบบมีเมนูอย่างนี้แบบอ่านอกจากขั่วนี่
แกง
แกง
โดย
พ่อตาเคยกินแกงบ่เท่าที่เคยกินมานี่
ก็แบบกิโลบ่นิ่
แกงใส่หน่อไม้
แม่
นนิ่นๆนี่ก็มีแต่ขั่วพ่อแม่พี่น้องแล้วก็
มันขั่วเนาะ
ขั่วแล้วก็ป่น
ถ้าว่าเฮามีเนื้อใส่เฮาต้องใส่เนาะก็ใส่คือแบบเฮาใส่แกงหน่อไม้บ่แล้วก็
น่าน่าสิแม่นแบบแกงมันสดๆนี่บ่เรือแกง
ใส่หน่อไม้
โอ
แกงใส่ผักบะโบก
้
ว่าอะไรกันเฮามีในเมื่อใส่ในกันนะว่าอะไรกันเนาะ
โด แกงจะพักบ่
แต่เฮาสิแกงน้ำมันนี่ก็
แกงน้ำมันน่ะบ่แซ่บ
แม่นแม่นบ่แซ่บต้องมีแนวเป็นหวายเป็นหยังซี่เนาะ
แกงมันบ่แซ่บปานใดเพิ่นว่า
โดย
แม่
อืม
โอ้เนาะคักแล้วคักแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
เนาะจังได๋แบบกล้วยไม่กิโลแถวนี้คือหลายแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้น่ะยังน้อยกว่าหนอนดอนลายกว่านี้
โหยังน้อยอยู่ได้บ่ตาเอ้ย
บ่าวเซนฮู้ว่าเพิ่นนั่นเอิ้นอีหยังอันผักขะแยงบ้านเฮาน่ะเพิ่นเอิ้นผักขะแยง
พัก เอ้าแม่นใช่บ่
พักสังเงี้ย
เออผักสะแงะ
บ่ได้เป็นผักสะแงงบ่จ้ะผักกะแงงบ่จ้ะ
บ่เพิ่นเอิ้นอันผักขะแยง
โอ
ขะแยงเนาะบ่ตาก็ว่าบ่เป็นพ่อแม่พี่น้อง
้ ถ้าว่าฝนบ่ตกนี่คือควยก็คือสิหลายกว่านี้เนาะ เพราะว่าฝนตกพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่บ่เห็นควยปานใดเนาะ นี่ก็จะมีควยใหม่ควยหยังนำแน่
น้องละน้อยเพิ่นขุดเด้เนาะคือสิกุ้มกุ้มกุ้ม
มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นไปขุดแม่ขนุนมาแล้วเพิ่นเลยบ่ได้ขุดบ่ตาย
เอ อจึงได้ได้หลายว่าแม่นขนุน
เพิ่นไปขุดแม่ขนุนมาแล้ว
เออได้หลายเพิ่นว่า ไปกับไผน่ะ
ไปกับน้องกับแม่
โอ้ไปกับน้องกับแม่เนาะ
เพิ่นไปเที่ยนน่ะเด้
โอ
เพิ่นก็เลยมีแต่ว่าอยู่
้มือ มือหน้าขึ้นอ่าแบบขุดแล้วก็จงไว้เนี่ยเด้เนาะมาแล้วก็อ่าพอได้ซีมเนาะพ่อพี่น้องแม่งอ่าขนุนหรือว่าแมงกินูนเนาะ
<laughs> ไล่ไล่หลายแต่บ่
ได้หลายตื้อได้ประมาณโทยนะ
อืม
โดยโดยได้หลายเติบจังได๋มันยังบ่ฮอดยามหนึ่งข้าวแลงบ่จัง
ยัง
ยังอยู่โอ้ตอนนี้ก็
โอ้ยยังบ่ฮอดสามโมงใช่
จักโมง
ดังไพ่ป้า
โอ
บ่ตา
ไว้เลยดิ
้
ยังบ่ฮอดสามโมงใช่มืดผ้ามืดฝนซื่อๆนี่น่ะ
เนาะคิดว่าแบบ
เพิ่นคิดว่าว่าค่ำแล้วบ่ตานี่เนาะ
มันค่ำแล้วนะ โดยแบบอ่าฮอดยามดำนานี่ ก็เมื่อดำนาอยู่พุ่นก่อนบ่ได้บ่ซะ เมื่อดำอยู่พุ่นแล้วเราก็จังมาซี่นะ
เอ อยังคือบ่ตาสิชวนน้องหลานน้อยเพิ่นเมื่อหลานหน้าซอยบ่นี่
แม่นเมื่อเบิดครอบครัวนี่แล้วพ่อพี่น้องแบบว่าแบบ
เพิ่นก็มีหน้าคือกันเด้
เอานาเพิ่นว่าว่านาเพิ่นน้อยเนาะอีหล่ะ
แม่น
โดย
แล้วแล้วแล้วว่าน้องจะไปไทยพุ่นน่ะ
เออ
แล้วไทยว่าน
เอาไทยบ้านเลยเนาะอยู่อยู่ทางไหนนาเจ้าน่ะ
อยู่เทิงผูย่างขึ้นดี
อู้
พุ่นบ่
โดย
อยู่เทิงพุ่นเพิ่นว่า
อ๋อปู่ไปน้อง
ย่างขึ้น
มีม่วงอยู่บ่เนาะทางนั้นเนาะ
เนาะปู่
บ่มีปีนี้บ่มงอึด
เออปีนี้ม่วงอึด
เอ่อม่วงแต่เก่านี่คือสิเต็มเลยนี่เนาะ
โดยเป็น
โอ้ยแต่เก่าเต็มอัญญะแล้วเพิ่นว่า
เอ่อปีนี้บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องไอ้ม่วงอะเนาะหากินยากแน่ปีนี้
โดยโอ้ยอ่าเอื้อยเพิ่นขุดนั่นน่ะสิสิเมื่อแล้วบ่หรือสิไปเบิ่งนำกัน
มันก็ได้
ฮะเออ
<laughs>
นำกันที่แท้กันเนาะแบบ
จังม่วนเนาะ
อ่ายามแลงๆจังซี่นะเฮาก็ยังแบบยังบ่ได้เฮ็ดหยังนะ ก็อ่าค่ำจักหน่อยเพิ่นก็สินึ่งข้าวเนาะนึ่งข้าว
แม่นคือบ่ทันได้คำอะนะว่าตา
อ๋อ
คือตอนนี้เฮาก็ถามว่าจิตเพิ่นสัมภาษณ์เรื่องอันว่าอ่าตามหาญาติเนาะ
ตามหาญาติอยู่
แม่นแม่นเฮาก็
โอ้เนาะ
อ่าถือโอกาสนี้เนาะอัน
มาอยู่นี่
พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันทางเพิ่นคุยจิรอพ่อพี่น้องเนาะ
อืม
ทางฝั่งไทยเพิ่นจะเอิ้นว่าตัวอีหยัง
อีโปมนะ
อีโป่งบ่
แม่นทางฝั่ง
จิโป่ง
อ๋อแล้วนะ
ไทยเพิ่นเอิ้นอีโปม
ยังอยู่
อ๋อจิโป่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าบาวต้าจำจำมาจากนิทาน
ไหวอยู่
นิทานป้อมนี่แหละ
อ๋อ บางท่านเพิ่นก็บ่จักได้ว่าจิรอเป็นหยังจิรอนะ
โอ้จิโล
แม่น
จิโลก็คืออ่าจิโปมคือว่าน้ำห้องใต้ดินพ่อแม่พี่น้อง
นี่เด้แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
กะแบบตัวโตตัวที่ว่าตัวใหญ่ตัวน้อยก็อิงตามควยเนาะ ถ้าควยใหญ่ก็ตัวใหญ่แม่นบ่
เบิ่งแล้วนี่คือสิซับ
ได้
คือสิซับอีกเบิ่งน้องหลาน้อยคุดนี่
อ่า
<laughs> เอาเอาแบบแบบยังสมบูรณ์คือเก่าเด้อ
โอ้แสดงว่า
โอเคได้นะ
น้องน้องหลาน้อยเพิ่นนี่บ่าวต้าคิดว่าเพิ่นอาจจะเป็นคนใจร้อนเนาะแม่พี่น้องเนาะ
ได้แล้ว เอออ๋อ
หมดเท่านั้น
<laughs> บ่ตอนนั้น
พี่น้องเอ้ยแบบย่างใส่บึ้มบึ้มบึ้มเนาะครับกิโลขี้แตกขี้แตกเนาะแม่พี่น้อง
ยังบ่ใหญ่
เอาว่าถ้าเบิ่งเบิ่งว่าแสนสิคุดเบิ่ง
โดย โดย
ว่าแสนก็อยากคุดคือกันได้พ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่าวแสนเพิ่นก็อยากขุดกันบ่นี่ฮะ
โอ้เนาะอยากคุดคือกัน
จังได้บักหลามาหยังในมือน่ะ
ไม่เห็นเลย
ฮะโอ้ผักกระเดา
เว้นซ้ำตัวนี้เบิ่งเบิ่งบาสิคุด
<laughs> กระเดาเพิ่นว่า บ่าวแสนขุด
สองกล้อง
ได้อยู่บ่บ่าวแสนนี่ เอ
มามามาตาเบิ่งมาตา
อ ดีเนาะ เอาเบิ่งเบิ่งบ่าวแสนเพิ่นขุดจิโร่นำกัน
ไหน โอ้
นี่น่ะ
นี่เฮ้ยถึงอยู่บ่
เฮ้ยเดี๋ยวว่าถึงนะโธ่
โอ้ย
บ่ธรรมดาเด้ถ้าถึงนี่
ออกแล้ว
ใช่ผมมีซ้ำ
มันออกแล้วมันหางแล้ว
โอ้ผมมี
โอ้ออก
ไม่
โอ้ยคุดตัวหนึ่ง
พูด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 
พี่พี่คุยพี่คุยพี่
คุยกว่าหนึ่งก็บ่ได้ซ้ำบ่พี่น้องเนาะ
เนาะโอ้
บ่มาซะเลยเนาะ
ประมาณประมาณเนาะ
โอ้ย
หาอยู่หากินประมาณปานใดเด้
แต่เก่าคนได้เมียนี่แฮ่งอ่า
บ่ไหวบ่ไหวก็ยากกันได้เดินเลย
แฮ่งมานแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะหาหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนาะ
บ่ได้กินแรง มื้อนี้คือสิบ่เมื่อดอกกุจิล้อมันนี่
โดย
มีมีผู้มาคุดซอยเนาะ
<laughs> แต่เก่าบ่มีคนมาขุดซอยบ่เออ <laughs>
เออ ขุดจนเท่าไหร่ไข่ส้น
ขุดกะเฮือไหลไข่สดเพิ่นว่า
โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วสับเน่เน่
มาตามาไว้มาตา
ได้ได้
ตัวเยอะแทบาทนี่
นี่โอ้ยนี่
เออหั่น
พี่น้องใช่
พี่
โอ้ยขมือโอ้ยนอนนอน้อน
โอ มันขี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เต็มมือ
โดย
ขมือมาพี่น้องยังยังอีกยังอีกอันนึง
เนาะ
เนี่ยมันสิคุ้งแล้วพอแล้วเบิดแหละยัง
โอ้
เนี่ยมันยังบ่
อืม มีอีกแล้วพ่อพี่น้องเลย
บ่ธรรมดาเนาะ
สอน กินข้าว
โอ้
จะดี
บ่าวแสนก็เคยขุดดุอยู่บ่นี่
โอ้ยมาใส่ให้เคยคุด
อยู่แม่
ประจำเหมือนกันเนาะ
ตลอดเลย คุดเท่ากับคืนไม่ได้พ่อพี่น้องเลย
โดย เออ
อันกระเจ้าพากันไปอันว่า ไปว่าไปหาก้านนะนะ
นี่นี่นี่เลิกของหนู
โอ้ไปหาก้านกระปอม
ไปหาก้านกระปอมเจ้าไปหา ไปหาคุดไม่กี่รอ
อันนี้
กลาง
โดย
ของแท้
คืนนั่นแหละว่าตาย
กลางคืนเลย
แม่น
พี่พี่พี่
อู้ยไปยังไงเนี่ยปอหน่อไม้
เอา เอาดอกไม้พ่อพี่น้อง
อ๋อตัว
ดอกไม้ยังอันนี้นะ
ของเจ๊
บ้านว่า
หน่อไม้ไผบ้านเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ปอไปได้มาแต่ใช้ไปยังน้ำกระตาเพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออมาแต่ให้แต่หน้าก็มีกับเตาะกับบุงกระตาแบบอ่าโอ้ยหากินเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ
โดย
มาตา
เออ
มันกี่รอกี่ใช่
เนาะแบบอันได้ยินเอื้อยเพิ่นเว้าเฮือลายไข่สดคือนี่มันเป็นอะไรเฮือลายไข่สดนะ อะ
เป็นอะไรแค่ย่อยป่ะ
เฮ้ยอะไรใครเยอ้ะ
โอ เฮือลายไข่น้อยเนาะ
เนาะ
เฮือลายไข่สดว่ะ
คักเท่าภาษาเนาะ
ไม่คือเดียวก็คือกัน
ภาษาบ้านเพิ่นเนาะ
แม่นๆครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอะไรกับเขาบ่เคยได้ยินหรอกก็เลยแบบว่าอันนั้นนะคือ
แม่นแบบไปทายหลายที่หลายบ่อนก็สิแหละเนาะแลกเปลี่ยน
แม่น เด็กเบรกคงคู่กันเนาะ
อ่าภาษาแม่นแลกเปลี่ยนภาษาปากเว้าแลกเปลี่ยนความรู้กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น โอ้เนาะ
โอ้โหเด้ เอาได้แล้วโอ้นี่ต้นมานี่ตัวเนาะใหญ่เลย
อ่าโอ้โหตัวตัวใหญ่ดีดี
ตัวใหญ่ตัวเยอะแท้อันนี้
เออเออตัวเยอะให้ได้เห็นบ่พ่อแม่
เออนี่
ตัวเยอะ
พี่น้องเอ้ย
ตัวเยอะนี่แหละ
อืม
ยังก็เจ้าว่ายังก็ให้อยู่ดีมีแห้งคือกันนะ
คือเดียว
คือเดียว <laughs> ไม่บอกว่าถ้า
เออทีเดียว เออเนาะ
แห้งคือเดียว
เออทีเดียว
ให้อยู่ดีมีแห้งคือเดียว
คือกัน
โดย
อ๋อ
ลูกถ้า ถ้าว่าลูกไผ่ได้ค่ะ
ลูกเพ้อ
ลูกเพ้อโอ้กินข้าวเด้
กินข้าวเลยนะกินข้าวคัน้ไปยังจะไปพี่เลอ
โอ้กินข้าวโอ โอ้ไปพี่เลอ
ไปพี่เด้อ
โดยไปพี่เลอเนาะเพิ่นว่า
โดย
แบบอ่าหัวเข่าได้ค่ะ
หัวเข้า
อ้าวนี่คือกันอยู่เลย
โอ้เดี๋ยวเอิ้นหัวคุยนะเนาะ
โอ้ยว่าตา โอ้ยว่าตา
ควายกับควาย
หาแล้วถาม
แบบแบบ
เนี่ยมันบ่คือเดียว
แบบที่ว่าแบบแปลกๆเนี่ยนี่คิดว่าแม่นอีหยังอะแบบ
เป็นนี่แปลกๆเนาะแล้ว
เออ
โง่บ่คือโง่ควาย
เออ โอ้โง่ควายแบบ
ควายโง่ได้บ่แม่นงัวได้
อ๋อ
โอ
โง่
โง่
้ มัก
ควาย
มักทั่วได้ค่ะ
มาโท
บักโท
โอ้มาทั่ว
ยังก็ยังใหญ่
มาโทเนาะ
มาโท
โท
โอ้มาโทโอ้
เอาเนาะ
มักแตงนี่คือกันแม่นบ่
มาแต่ง
แตง
โอ
คือเดียว
เป็นบาง้เป็นบางชื่อก็คือกันเนาะว่าเนาะ
เนาะ
แต่บางอย่างก็บ่คือ
เออ ก็สิถามจังไดนะบ่ตาก็แบบบ่จักความสิถามเนาะ
เดี๋ยว
ก็แบบอยากฮู้อยู่เลยนะภาษาบ้านเพิ่นเนาะแบบนั่นนี่นะแต่ม่วนเนาะว่าเซน
แม่นแม่นม่วนม่วน
เออม่วน
เฮ็ดที่เลอไปที่เลอ
เออเฮ็ดสิเลอไป
แต่ว่าแต่ว่าบางบางผู้ไทยก็ยังยังบ่ได้คือกันเด้
เลอ โอ้บ่คือบ่
บางบ้านก็บ่คือได้ว่าตา
โอ้บ่แสดงว่าบ่เซนนี่ก็เคยไปหลายบ้านเด้
เคยเคยไปมาอยู่ทางทางบ้านนะ
โอ้แบบแบบสำเนียงบ่คือกันบ่
แม่นแม่นทางนี้บ่คือกันปานใดหั้นนะ
โอ
บางบางบาง้บ้านก็พังยากกว่านี้นะนะ
ฟังยากกว่านี้
แม่น
โดย แบบอ่าได้ยินอันนี้เนาะแต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่าโอ้ยลูกเอ้ยนะผู้สาวผู้ไทยด่านี่เสียงหวานจ้อยๆเพิ่นว่า
แม่น
ด่าบ่เจ็บเพิ่นว่าแต่บ่ท่าคือสิบ่ให้ร้องลงเนาะพี่น้อง
แม่น เอ้ยใจใหญ่น้องหลานน้อยน้องบ่โอ้น้องว่าตาโอ้ยเนาะ
ได้ยินเนาะกับผู้ใหญ่เพิ่นเว้านะผู้อ่าโอ้ยเพิ่นว่าผู้สาวผู้ไทยนี่
ลาม่วนบ่
เว้าม่วนม่วนน่ะนะ
อ๋อ
ไปไปไปแบบมาแต่ละบ้านนี่นะแบบถ้าเฮาไปลิ้นไปหัวนี่เพิ่นก็ต้อนรับแบบเหล้าเบียร์กันบ่แถวบ้าน
ก็คือเดียว
โอ้เพราะว่าเนาะบ่าวต้าเคยไปลิ้นบุญบั้งไฟพ่อแม่พี่น้องช่วงนั้นเนาะขึ้นไปพูนทางอ่าแถวกุฎหินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
วันที่สิบสองนี่กับบุญนาปอดเด้
โอ้อาจจะพรบ่
โดยบุญบ้านนาปอดบุญบังไฟ
จิตใจดีขนาดบ่แซนแต่ขึ้นเฮือนใดนะ
ได้ได้นะว่าตา
จนสิเมาพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ะ
คือเพิ่นต้อนรับเบียร์บ่เอ้ยยังเหล้าบ่
แม่นต้อนรับเบียร์ต้อนรับเหล้าอะไรป๊อก
โอ้
อ๋อแต่ว่าผักอะไรลาบงูลาบคุยเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ครับ <laughs>
เออเนาะ
เป็นลายแล้วเดี๋ยวนี้ตะกี้มะขามก็เอิ้น
อ๋ออ๋อ
โอ้ตะกี้นะตะกี้นะมาหาม
มะหาม
โอ
สีขาวก็ว่าสีหาว
้ โอ้
อ๋อบ่ได้ก็คือแบบเขาเปลี่ยนนำบ่หรือว่า
เปลี่ยนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
เป็นไปตามรุ่นตาม
ถ้าคือหมักม่วงก็คือกันเนาะหมักม่วงคือกันเนาะ
ตามรุ่นตามสมัยคือกันเนาะอันนี้กันเนาะ
โมง
โอ้มะม่วงเพิ่นว่า
อ๋อก็ม่วนได้เนาะสำเนียงเขาอะ
คักคัก ม่วนม่วนม่วน
ม่วนบ่ตาย
แล้วก็แบบโอ้แบบอ่าอันนี้นะแบบอ่าบ่าวต้ามาช่วงยามหน้าเนาะเคยผ่านทางมาอยู่บ่เสร็จแบบอ่าเห็นเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สาวๆเพิ่นอาบน้ำเซพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทางใด อ๋อ
โอ้แต่ม่วนได้บ่แซนน้องลาน้อยหนึ่งในนั้นก็มีน้องลาน้อยไปจักเนาะ
<laughs> เอาเห็นอยู่ไสแล้วว่าตา
ฮะ เอาแบบเห็นอยู่ในในขัวพูนขัวทางอ่านะ
อยู่อยู่ทางใด <laughs>
แต่เพิ่นเอิ้นขัวไปทางแล้วเว้ยพี่น้องเออตักตักแตนบ่แซน
ไส
เบิ่งเนาะเดี๋ยวจับจับจับเดี๋ยวสิไล่แม่งตักแตนพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อว่าตาสิไปไล่แมงเตียนนี่แหละบัด
แก้มเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย
แซมเก่าแซมเก่ายังบินป้ายอยู่นี่
เขาจะพี่โพสต์จุดไล่
<laughs>
ตักแตนสิเจ้ยเนาะ
ไล่อยู่เนาะ
โอ้ได้เนาะพ่อพี่น้อ้ง
โอ เนาะแสดงว่าว่าใต้นี่บ่ธรรมดาเลยว่าใต้เลย
แก้มเก่าพ่อแม่พี่น้อง
แต่ขนาดกระปอมอยู่ต้นไม้ยังเอาไล่เลยว่าใต้
ผ่านเนาะ แม่นมื้อนั้นน่ะจับกระป๋อมนะ
บ่ธรรมดากับฮู้ว่าเพิ่นเอาวิธีใดเนาะ
โดย
ฮะว่าตาบอกวิธีได้ครับว่าเฮาเห็นเอ่อเห็นกระปอมอยู่ไปสิเนาะ
เออแบบอ่า
มีวิธีเอาแบบใด
โอ้เฮาเห็นแล้วเฮาก็เบี้ยนบังอะนะบัง
อ๋อบางบางต้นมันบางต้นแม่นบ่
เฮาก็กล้าเอานะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่บ่อยู่เอออยู่
ก็เอาเอามันอยู่อยู่ตรงนี้เนาะ
เออเฮาก็ไปบังต้นแล้วก็
เออมันมีวิธีคนใดครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
กูกลึบเลยเอ้า บ่แซนยอมนะ
อ่ามื้อนั้นเนาะไปทางไหนอะครับผมก็ซ้ำแคนนี่แหละพี่น้องเนาะซ้ำแคนเนาะเสียเลยเนาะกับหัวเพิ่นเอามาได้ไปเลยนะทั้งที่บ่ได้มีอุปกรณ์อีหยังเลยนะ
โอ้ โดย
อย่าไปเยาะเราได้
จ้า
ก็ยังแบบ
ยานนะ
จ้า
ก็ยังแบบโอ
โอ้้
เอามาได้เนาะ
แม่นแม่นมันก็แบบโอ้วิธีอะนะบ่แซนเอ้ย
โอ้มีเทคนิคเนาะเทคนิคโอ้
มีนิกเนาะมีนิก บ่แซนอยากเป็นชิดจักเด้
<laughs>
เอออยากเป็นชิดอยู่บ่นี่
โจอยากเป็นอยู่แล้ว
เออเป็นอยู่นะก็โอเคนี่เนาะอ่ะไม่เปลี่ยนไปให้เพิ่นเนาะโอ้อ่า
<laughs>
มือนี่แม่นแม่นบ่ไปขุดจิรอมานี่ฮะ
ฮะอย่างนั้นนะแหละหน้ามือจนแตะตำมา
เออ เอ อ
ทำไมเพิ่นเพิ่นมากินนูน
โอ้ไม่กินนูน
แม่น
ตำไม้เนาะไปช่างพ่อแม่พี่น้องครับไม้เดี๋ยวจะ
<laughs>
ผักกะลี อ่า
โอ้ยดีเท่าบ่แลดเนาะว่าตาเนาะ
แม่แม่
บรรยากาศดีนะก็เลยอยากถ่าย
โอ้ยถ้ามีแดดนี่ครับไผสิเนาะสิมา
ว่าตาคืออยู่ว่ามารอหรอกเนาะ อันนี้บรรยากาศดีแน่มื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้น้องเคยพี่น้องบ่จิตเพิ่นนะ
โอ้ตัวใหญ่เด้นี่เนาะ
กล้าดูแม่น้อง
ตัวเยอะได้มันนี่ได้
โอ้
ตีนคุณค่ะ ยังบ่ได้หลาย
โอ้เยอะเพิ่นน่ะ
ขุดไปเรื่อยๆเนาะ
เอาบอกกบลังแทง
กบหลังแข็งโอ้มันกบหลังแข็งพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
ใช้กบหลังแข็งเป็นอะไร
เจ้าสิคบมือเจ้าได้ฮะ
กระปูบ่
โอ
ก้ระปูเพิ่นเออกบหลังแข็ง
กระปูกบหลังแข็งคือว่ากบหลังแข็งบาดนี่ แบบนั่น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 
ข้าวผ้าเอิญ เขาเคยเอิ้นกบ กบลังแคงกับปูแดงลังอ้อน
กบหลังแข็ง หาผู้แรงอ่อน
โอ้มีมีมีแนวเว้าอีกเนาะเพิ่นเนาะ
กบลังแคงสิคุดกบแล้วได้กระปูแล้วว่ากบลังแคง
เออ
ว่าสิคุดกระปูแดงแล้วได้กบแล้วกบลังกับกระปูแดงลังอ้อน
อ๋อ
โอ้อันนี้เนาะ บัดควายตัวสีงอกๆนั่นนี่เอิ้นจังได๋น่ะ
ควายดอน
ควายดอนโอ้อันนี้ก็เอิ้นคือกันอยู่เนาะ
คือกันเนาะ
ควายเผือกพ่อพี่น้องไอ้บางคนก็
เพื่อเผือก
ควายเผือกควายดอน เนาะ คักๆนี่แหละพี่น้องเนาะวิถีชีวิต
มันนี่มือได้สิ
หาอยู่หากินเนาะตามธรรมชาติ
จังน้อยก็หลายเนาะว่าตา
เฮา
ว่าตาคือบ่ซื้อขนมมาแจกน้อยเนี่ย
โอ้เนาะช่วงนี้
ฮะให้กระเป๋าเงินบ่จ้ะ
เงิน อืมพ่อพี่น้องมีแต่แม่อ่า
โอ
มีแต่แง่แง่หอกแง่หูนะมันนี่
้ ว่าตากัน
เนาะ บ่มีแล้วเนาะ
พุทธิลากับบ่เมยมันนี่มีแต่ผู้
พุทธิโลกบ่เมื่อย
เนาะ
พูดลายไปได้ค่ะเจ็บหนังท้อง
เพิ่นว่า โดย
นี่เนาะ
ปึ๊บ
อ้าว
เอาไปยังล่ะ
เออเพิ่นหยอกกระปู
ทับสันแล้วบ่เติม
อ้านั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดจังได๋น่ะเสียหญ้าปลูกข้าวบ่น่ะ
เต็ม เออเสียยา
ป้าทั้งปลูกข้าวไว้แท้เนาะเบิ่งบาตาสิซุ่มกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เห็ดกาโถกา ย่างไปย่างไปสีห่อหนดหน้าเฮาเลย
เอา <laughs> สิฮอดหน้าเพิ่นแล้ว
เออ อันเนาะเพิ่นเสียหญ้าปลูกข้าวไว้ไป
นี่จะให้ก่อนหน้าเจ้านั่นล่ะ
สีเหอะ
อื
สิให้บ่
มนาเพิ่นน่ะสิให้เพิ่นน่ะเนาะบ่แสนถามนาอยู่ไสอยู่พูดบ่อยู่
อ๋อ เออ
ได้อยู่บอนคนอยู่ตัวซื้อแดง
เออเด็ก
อ๋อน้ำมันมีหัวน่ะบ่
เนาะคนนั่งอยู่หั่นแหละ
บอนโหนั่นหน้าเขา
เนาะตาตาบ่ตา
เอาโดย
อันสิซี่ถือ
เอาไว้เนาะปู่
เด้อ
อ่ามองมีหัวสีแดงๆเนาะ
ฉันรอไปหาบาจิตเพิ่นก่อนเพิ่นสัมภาษณ์แล้วแหละบ่เนาะ
แม่นเนาะ เนาะไปทำงานเราก็เมื่อกันบ่
เด้อ แต่เมื่อหาหนึ่งเอาหนึ่งน้ำแล้วเนาะสงสัย
ฮักยังแต่เจ้าเอิญนี่
มื้อนี้ว่ามีของขวัญให้อยู่ได้นี่น่ะ
อันนี้เอาเบิ่งฮะ
แต่ว่าว่ายังพันได้บอกอยู่
อันนี้นี่เป็นผัก
ใจอยู่วะนี่
ผักผักขม
ฮะ
ได้ยัง
ใจอยู่ว่ามีของขวัญมาให้อยู่ได้มื้อนี้น่ะ
บ่เซนมีหยังบ่เซน
ฮะ
แบบเซอร์ไพรส์เนาะ
แม่จะไพ่เพิ่นบ่ไปนอนเนาะคือทางเฮาบ่ได้อ่าออกว่าซั่นซะ
เออโดย โอ้หรือว่าแบบบ่เซนซื้อทานมาให้น้องละน้อยบ่
แม่แม่ชื่อท่านมาให้เพิ่น
จังได้บ่เซนซื้อทานมาให้มื้อนั้นเบิดแล้วบ่
ชื่อท่าน เพิ่นน่ะแม่นขอได้ในเฮือนผู้แม่นใช่ยามฝนว่าซั่น
จังได้คือว่าซื้อทานซื้ออย่างมามันเป็นได้นะผลเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะว่า
เห็นบ่เซนเพิ่นเมาถึงจักมา
เตะสลามได้
เพิ่นว่า
หมุนเลยบ่ตามเนาะ
เพิ่นว่าใส่โดดเพิ่นว่าคันเบิดกับเพิ่นสิซื้อมาให้ไหมว่าซั่น้
โอ เนาะถ้าถ้ามันบ่เบิดก็นานได้ไหมเนาะ
แม่นต้องใส่โดดเด้
โอ้บ่ต้าก็อยากให้มีคนเว้าได้นี่เนาะพี่น้องแบบ
แต่โดนเพิ่นว่าทางทางนั้นน้องเพิ่นว่าเอาไว้ใช้ยามฝนนะท่านเพราะว่ายามฝนว่าพื้นเปียกเรียกว่าตา
แม่นแม่น
พื้นเปียกเฮาว่าหลังไฟยากอะนะ
เพราะตาเองก็เฮ็ดทานเฮ็ดหยังนี่คือกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็เฮ็ดพอได้ดัง
แม่น
กันมีเสียงหน้าด้วยกัน
เพลงหน้าเขา
โอ้บ่ว่าบ่
เนี่ยเพลงหน้าพอเพลงหน้าน้อย
โอ
อ๋อค้นนี้คนน้อยนี่บ่
เสียงหน้าผู้น้อยนี่โอ้ เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวที่แต่อามะม่วงเพิ่นบ่เป็นเนาะ
<laughs>
ตอนนั้นมันเป็นเรื่องโกงมันภาษาลาวเอา
โดโดโอ้เนาะ
โอ้แหลดแล้วบ่ได้วันนี้เนาะ
เด้อเด้อพักแยงบ่น่ะ
ไม่ยังอะนะพักแยงบ่
เออแต่แต่เพิ่นเอิ้นพัก
โอ้ออกไว้ได้เนาะ
อันนี้ เออ
เอาไว้เนาะบ่ตา
หอมบ่
โอ้หอมบ่ได้
หอมบ่
โอ้เป็นไว้เนาะเอ้ยแตกไว้ได้เนาะ
โอ้
อืมฝนตกแต่หัวปีพอพี่น้องเอ้ยปีนี้เนาะ
กำกำละห้าพันพ่อแม่พี่น้อง
ปลากระแยงน้อยใส่อัน อ่า แกงหน่อไม้เนาะ
ช่วงนี้ก็ เริ่มแดดออกมาแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้แหละแล้วพอพี่น้องเอ้ย
ตาเริ่มยิบเข่ายิบเข่าเลยเนาะ
<laughs> กะโอเคเนาะพ่อตาเนาะ
โดย โดยโดย เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นเป็นมือกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเนาะสงสัยสิได้ติดหนี้เพิ่นแล้วจ้ะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
กะโอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ซั่นก็จะได้อ่าขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อพี่น้องเนาะกะเป็นบรรยากาศเนาะบ่ซั่นก็ถ่ายบรรยากาศให้กับทาง พ่อแม่พี่น้องในเบิ่งในชมนำกันเนาะก็เป็นวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะหาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อพี่น้องเอ้ยกุจิรอจินายเพิ่นกันเนาะกะคนอื่นก็ต้องกล่าวขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะกะสำหรับคลิปนี้บ่ซั่นก็จะได้ ขอตัวไปก่อนพ่อพี่น้องเนาะกลับบ้านกลับซองก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มอ่ามืดผ่านมืดฝนมาอีกแล้วเนาะเราก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะและก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่แสนก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี